けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ อันนี้ต้องสวัสดีรอบที่6แล้วนะฮะเพราะว่ารอบที่5นั้น ไฟพังฮะ ต้องกลับมาภาคใหม่นะฮะวันนี้ฮะชิงชัยกิลวันนั้นของเดือนนะฮะ เพราะว่ามันเป็นวันที่1นั่นเองนะฮะปู่บอมเข้ามาแล้วแล้วคอที่มันบุกก็คือต้องใช้คอปู่บอมนะฮะ ส่วนคอที่รับอยู่มันจะเป็นคอของเมื่อวานก็คือคอเกโรนะฮะมันจะเป็นทีมของเมื่อวานที่เป็นฝ่ายตั้งรับนั่นเองนะฮะ เนี่ยฮะ ผมต้องพากใหม่นะฮะขออภัยทุกคนจริงๆนะฮะที่ไฟมันพัง เหนื่อยมาก <laughs> นี่ฮะผมขอตีอันนี้แล้วกันนะฮะเป็นคอปู่บอมที่ผมใช้นะ ไป เราไปตีกันนะฮะ แล้วผมมาเจอเลสเทมเพสนะฮะที่ รอบที่แล้วก็รอบคัดเลือกเขาไม่ผ่านพี่บัสนะฮะวันนี้ก็ต้องลุ้นให้เขาไม่ผ่านพี่บัสอีกนะฮะมาครับ จังหวะนี้ฮะ บัฟลูกวงลูกไฟบัฟโลให้เรียบร้อยฮะบทเพลงบันดาลใจไปครับตบครับตบไปฮะ ครับเจอคุณซีซีนะฮะคุณซีซีเขาบัฟ ความเร็วกลับมาครับตบไปที่ปู่บอมแล้วก็หน้ากากหวานนะฮะเรื่องหินทำลายฟ้าของผมต้องกดแมนนวลนะฮะเพื่อให้ ไม่เสียรอบฟรีนะฮะเพื่อให้ทุกตัวยังอยู่รอดนะฮะแล้วยุงแดงไล่โจมตีไปจังหวะนี้ตายไปฮะ ยุงแดงปาดยุงแดงฮะเพื่อไม่ให้ยุงแดงเขาไล่โจมตีเรียบร้อยฮะ มาครับระเบิดปืนจักรกลรับแรงกระแทกฮะดูครับคอปู่บอม รับได้หมดฮะรับได้ฮะ แฟดสวนไปฮะระเบิดนิดหน่อย มาครับโจมตีคลื่นแสงครับ ป้าไปจังหวะนี้แล้วยุงแดงไล่โจมตีฟินิกแมนลงยังไม่ลงไปนอนฮะ <laughs> ยังถึกอยู่ หมาฟ้าแป้นแมนเขาแฟดทะลวงมาฮะโอเคทีมผมก็ยังรับสภาพได้นะฮะแฟดสวนไป มาครับคอปูบอมจิ้มไปฮะจังหวะนี้ยุงแดงได้โจมตีครับติดไม่ย่อท้อฮะ แล้วก็อัศวินจักรกลของผมก็รวมแรงฮะเห็นไหมฮะรวมแรงเรื่อยๆเลยบึ้มบึ้มบึ้มอันนี้ฟินิกแมนเขาก็สวนมาฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแฟดผมสวนไปฟินิกแมนลงมานอนตายฮะ แล้วก็นี่ฮะ Transform Silver ฮะได้เห็นกันจนเบื่อแน่ฮะจังหวะนี้พอคอปู่บอมมา Transform Silver ก็ทำงานนะยุงแดงไล่โจมตีติดไม่ย่อท้อฮะ มาครับเข้าสู่ turn ที่2ฮะ buff ลูกไฟกันมาครับแล้วก็หน้ากากหวานของผมได้เปิดก่อน ตบไปฮะไม่ตบฮะ แล้วก็หน้ากากหวานฝั่งเขาก็มาครับตบไปที่ อัศวินขับเคลื่อนกับยุงแดงฮะ นะครับเลื่อนหินทำลายฟ้าจากฝั่งผมครับฟูยุไคเฮเตะไปบรึม ยุงแดงได้โจมตีหมาฟ้าบ้าแมนลงไปนอนนะต่อไปยุงแดงผมก็ต้องปาดจีนอสฮะเพื่อไม่ให้จีนอสเขาได้ยิงนั่นเองฮะติดไม่ย่อท้อฮะ แฟดผมโจมตีคลื่นแสงหรือว่าตีธรรมดาตีธรรมดาไปฮะมันไม่มีลูกไฟใช้แล้วนะยุงแดงไล่โจมตีฮะ ติดไม่ย่อท้ออีกรอบนึงฮะโหโคตรโหดเลย มาครับจีนอสยิงมาครับบุ้มอาวุธ3ดาวด้วยฮะยังยืนได้ฮะโอ้โห สุดยอดเลยฮะ ปู่บอมก็ยังยืนได้นะจำได้ว่าปู่บอมคลิปนี้นี่ยังไม่ได้ทำการปั้นเลยนะฮะยุงแดงไล่โจมตีมาลงไปนอนนะ จีนอสฝั่งเขาหงลูกไฟมาครับนี่ฮะ ปู่บอมเกือบตายนะฮะแต่ไม่ตายนะฮะโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆครับโล่อันนี้ มาครับ Transform Silver ฮะได้เห็นกันจนเบื่อแน่ฮะปาดไปฮะ ติดครีด้วยฮะยุงแดงไล่โจมตีฮะปาบ ลงไปนอนฮะ ครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3จนได้นะฮะ มาครับหน้ากากหวานผมตบ1 2 3ระเบิดแฟลชกับระเบิดสนามพลังจากทัสึมากิลงไปนอนครับเรียบร้อยยุงแดงก็ทำเป็น damage สูงสุดของภายในทีมผมนะฮะทำลายศูนย์ย่อยสำเร็จฮะบึ้มไปฮะ มาครับดูกันต่อฮะแล้วฝั่งเขาฮะเริ่มมาตีผมแล้วนะฮะชงชิงชงเชงเห็นไหมฮะนี่ฮะ เลเซมเพสเริ่มมาตีผมแล้วนะฮะแล้วก็ทีมผมก็ต้องภาวนาให้พี่บัต กันไว้ให้ได้แล้วเราก็จะได้แชมป์มาอย่างง่ายดาย <laughs> นะครับประมาณนี้ อันนี้มีทีมให้ตีอยู่นะฮะ ผมน่าจะตีทีมนี้นะ โอเคไปตีทีมนี้กันฮะ ผมรอบผมก็ทีมหลักยังเหลือนะฮะไปครับจังหวะนี้ฮะ ยาวๆลุย หน้ากากหวานครับบัฟความเร็วมาฮะ บทเพลงบันดาลใจตบไปที่จีนอส1ทีฮะระเบิดแฟลชนิดหน่อย แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับ รึมไปที่ ผมมองไม่เห็นตัวเลขนะแล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีฮะ เพราะว่าแถบการพากมันบังตัวเลขผมอะ ยุงแดงปาดไปฮะปาดไปที่หน้ากากหวานเขาไม่ให้บูตความเร็วขึ้นมานะแล้วแฟลชผมก็ปาดโจมตีขึ้นแสงไปฮะยุงแดงไล่โจมตีเก ฟินิกแมนฮะลงไปนอนฮะ หมาฟ้าบ้านแมนเขาปาดมาครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะยุงแดงเขาไล่โจมตี ทัสึมากิฮะทำให้โล่สังเกตโล่ฮะ โล่ผมว่ามันเริ่มบางแล้วนะจังหวะนี้ทัสึมากิผมโดนยิงมาฮะจีนอสโล่ทัสึมากิหายฮะโดนยุงแดงไล่โจมตีเรียบร้อยฮะทัสึมากิผมลงไปนอนนะฮะ ยุงแดงปาดปู่บอมมาฮะปู่บอมยังยืนได้นะฮะโล่ช่างแข็งแกร่งฮะแฟดสวนไปฮะ มาครับคิวบิกพังทลายอาวุธ3ดาวฮะบรึมฮะ ลดพลังลด max HP ไปฮะแล้วยุงแดงไล่โจมตีปู่บอมก็ยังยืนได้ฮะแต่โล่หายไปแล้ว แฟดก็สวนเกโลเข้าไปฮะ ต่อไปครับปู่บอมครับจิ้มธรรมดาไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนเพื่อให้ยุงแดงไล่โจมตีติดไม่ย่อท้อฮะ มาครับ Transform Silver ยังครับ ระเบิดสนามพลังแรงบิดก่อนแล้ว Transform Silver มาครับปาดไปกิโลตายแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนติดไม่ย่อท้อฮะ มากันต่อฮะบทเพลงบันดาลใจ turn ที่2ฮะ ร้องมาฮะ ตบปาบตบปาบตบปาบแล้วมีระเบิดแฟลชนิดหน่อยฮะ ยุงต้องปาดฮะปาดยุงฮะ โอ้ติดไม่ย่อท้ออีกฮะโอ้โหจังหวะนี้ ครับแฟลชต้องตีธรรมดาฮะชึกเพื่อให้ยุงแดงไล่โจมตีแล้ว ตายไหมฮะตายไปฮะเรียบร้อยแล้วโดน ยุงแดงโดนระเบิดแฟลชตายไปฮะโอเคครับจีน้อยเขายิงมาฮะรับแรงกระแทกได้อยู่ฮะแฟลชสวนไปติดระเบิดนิดหน่อยแล้วก็ ในเมื่อไม่มีทาซึมากิแล้วหงลูกไฟเขาก็ทำงานฮะ แฟลชผมสวนไปฮะ ปู่บอมจิ้มธรรมดาเพื่อให้ยุงแดงไล่โจมตีเพื่อปิดฉากครับ ลงไปนอนฮะมาครับ Transform Silver ฮะปิดฉากจังหวะนี้ฮะปาบ เรียบร้อยฮะยุงแดงไล่โจมตี จบเกมฮะ ดวลสำเร็จผมก็ทำลายศูนย์ย่อยของเขาได้อีก1ศูนย์นะครับผมบุ้มครับผม มาครับ จะเป็นยังไงกันต่อก็ รอดูกันต่อไปฮะ นะครับโหทีมผมแตกเรียบร้อยแล้วฮะ แตกไปโหเขาตีไม่กี่รอบเอง <laughs> นั่นแหละฮะส่วนพี่บัตรกับลุงก็ยืนได้ฮะปกติ มาครับตัดมาอีกจังหวะหนึ่งนะฮะโอ้โหกลับมาฮะ <laughs> ชมรมคนรักอัศวินขับเคลื่อนฮะฝั่งนี้ พี่บัตฮะโอ้โห เรียบร้อยฮะส่วนฝั่งผมก็ข้างบนเขาก็เจาะแถวบนมาเรียบนะฮะเรียบเลย เสี่ยวก็โดนไปนะฮะนี่ฮะ พี่บัตก็ยังรับแรงได้ฮะลุงก็ยังรับได้ฮะ ตามนั้นฮะ ส่วนของผมก็เนี่ยฮะ <laughs> โอ้โหฝั่งบุกพี่บัตล้วนๆฮะดูหน้าอัศวินขับเคลื่อนเลยฮะ nobody X ล้วนๆฮะ แล้วก็ นี่ฮะศูนย์ฝึกไอศูนย์ย่อยอันนี้โรงงานอันเนี้ยโรงงานวัสดุอันเนี้ยผมสามารถตีได้นะแต่ผมต้องเอาทีมรองผมไปตีก่อน เพื่อที่ว่าทีมรอบทีมรองของผมจะได้หมดไปแล้วก็เวลากดฟื้นคืนชีพจะได้ไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมานั่นเองฮะเพราะทีมหลักตอนนี้ของผมมันมีทัตสึมากิที่ตายอยู่นั่นเองฮะผมต้องการชุบชีวิตทัตสึมากิโดยที่ จะไม่เสียการคืนชีพ โดยการที่ให้ทีมรองผมไปตายก่อนเพราะว่าทีมรองของผมอันเนี้ยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมีตัวตายนะฮะ ก็เลยเป็นทริคอย่างหนึ่งนะฮะก็ทำให้ทีมรองผมหมดรอบไปก่อน แล้วก็นี่ฮะ ชุบชีวิตทีมหลักฮะผมก็มาเช็คแต้มอะไรแล้วก็มาดูฮะ นี่ฮะเพิ่มรอบทีมหลักไปฮะแล้วก็ชุบชีวิตหนึ่งทีมันก็จะชุบชีวิต ทีมหลักผมขึ้นมานะครับแล้วก็ไปสู้กันฮะ ไปครับเราจะยึดโรงงานนี้ฮะ ได้ดูกันอีกรอบนึงนะฮะจังหวะนี้ฮะ มาครับบทเพลงบันดาลใจฮะ ได้เปิดก่อนนะฮะตบไปที่ด้วงตบไปที่จีนอสตบมาที่ด้วงอีกทีนึง มาครับเลือดหินทำลายฟ้าไปครับจังหวะนี้ฟูยุไคบรึมครับ ยุงแดงไล่โจมตีฮะ ปึ๊บ ปู่บอมยังยืนได้ฮะอ๋ออีกอย่างหนึ่งฮะ ในโรงงานวัสดุฮะจะเป็นทีมใหม่ที่สามารถมาป้องกันได้นะฮะก็คือทีมเขาสามารถเอาปู่บอมมาลงได้แล้วนั่นเองนะฮะก็จะอัปเดตล่าสุดของคอล่าสุดเลยทีเดียวเชียวโอเคครับระเบิดไปฮะจังหวะนี้ลงไปนอนฮะ รับแรงกระแทกจีนอสฮะ ที่ไม่ใช่คอเกียโรก็รับได้อย่างสบายนะฮะแฟดผมสวนไปฮะ โอเคซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ไม่มีประโยชน์ฮะโดนสถานะสนามพลังของทัสึมากิลงไปนอนนะปู่บอมก็ลงไปนอนฮะ ต่อไปฮะเขาก็เหลือแค่2คนนะฮะ ก็ไม่นับซอมบี้แมนแล้วกันนะ <laughs> โดนแฟดผมสวนมาครับโอเค Transform Silver ฮะผมบอกแล้วฮะได้เห็นจนเบื่อแน่นอนครับมาครับปาดไป นี่ฮะดวงลงไปตายฮะเพราะ target เดียวไม่มีตัวหารนะ มาครับเข้าสู่ turn ที่2ฮะ บทเพลงบันดาลใจไปครับตบ ลด max HP จีนอสฮะ แล้วก็ระเบิดสนามแรงบิดแล้วก็ ทัซึมากิผมฮะเรื่องหินทำลายฟ้าไปบรึมยุงแดงไล่โจมตีฮะ ยังปิดฉากไม่ได้นะค่อนข้างถึกเลยทีเดียว จู่โจมพริบตาครับติด critical ด้วยปึ้มเป็นไงครับ โอ้โหยังยืนได้นะฮะแฟดผมเมื่อตีธรรมดาติดไม่ย่อท้ออีกฮะยุงแดงไล่โจมตีก็ติดไม่ย่อท้ออีกฮะ นะครับจังหวะนี้ต้องรับแรงกระแทกจีนอสอีกทีนึงเพราะว่าจีนอสไม่ได้ติดสถานะสนามพลังนะฮะถ้าติดสถานะสนามพลังนี่ตายตั้งนานแล้วฮะโดนแฟดสวนไปติดไม่ดับชนะไปครับ ผมก็ยึด โรงงานวัสดุนี้ ได้เรียบร้อยฮะ ทีมผมก็แต้มนำยาวๆฮะ ถ้าเกิดพี่บัตก็ถ้าเกิดพี่บัตเขาครองของไว้ได้ยาวๆทีมผมก็ได้ชนะอย่างสบายฮะ นี่ฮะ ตัดมาครับจังหวะนี้ มาครับ จะ3 ทุ่มแล้วนะฮะ แต้มก็นำสบายการแข่งขันจบลงพอดีฮะ เป็น รอสรุปผล โอเค ผลการแข่งขันนะฮะก็ เรียบร้อยฮะ Everybody X ชนะ Red Template ไปอย่างสวยงามฮะอนาคินเป็น MVP ของเรานะฮะแล้วก็เสี่ยวฝั่งนู้นฮะเป็น MVP ฝั่งนั้นฮะ ฉันทราบแล้วโอเคไปรับรางวัลกันฮะ กิ้ง รูปร่างแล้วก็ โอเคดัดแปลงวัสดุนิดหน่อย ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ ID ที่มาให้ผมสุ่มเพิ่มกันนิดนึงนะฮะ ไปเจอกันครับ มาแล้วมาอยู่ใน ID ของน้องโคโทรินะฮะอัลลี่ลูกรักลูกสาวสุดท้องของเรานะฮะ มีโจเซ่ด้วยนะฮะ ID นี้เขาบอกว่าขี้เกียจเล่นแล้วอยากให้สุ่มปู่บอมให้หน่อย73ใบสุ่มให้หมดเลย ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็เลิกฮะโอ้โห เสียใจมากเลยฮะ420สายฟรีของเขา ไม่ใช่สิเขาสายฟรีหรือเปล่าวะแต่ที่แน่ๆคือ ผมสายฟรีฮะ ไปกันฮะสุ่มไปอย่างรวดเร็วเลยฮะขอให้ได้แล้วกันจะได้ไม่เลิก กิ้งกึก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  อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A สเน็กโอ้เพิ่งได้ด้วยนะ เอาวะปลดล็อกตัวละครใหม่ โอเคอัญเชิญต่อฮะเฮ้ย แล้วก็ไม่สนว่าแกเป็นใครไม่สามารถหนีออกไปได้ <laughs> สวยแล้วจะสุ่มต่อไหมเนี่ย จะสุ่มต่อไหมเนี่ยชิบหายแล้ว แย่แล้วโซนิก เฮ้ย ได้โซนิกมาสุ่มต่อนะ 50 ใบเหรอ มา จงติดตามข้าบุกโจมตี ไปจัดไป ราชาน่านฟ้า ปาบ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  โอ้ ได้อีกตัวหนึ่ง อย่าเพิ่งได้ใจไป
早速調査を始めます。
สปริงมัสแตง ไปครับ โอ้โห SR มาต่อเนื่องเลย ไปสิ ไปลองพิสูจน์ว่า
噂の
บูไฟฮะ
つかん。
ไปพิสูจน์ว่าตัวทองมีอยู่จริง ไปครับ SSR จะมาไหม แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป
早速調査を始めます。
มันเตือนแล้วนะ ว่าอย่าเพิ่งได้ใจนะ เอ้ย มาเหอะ ขอร้อง มาเถิด ใครกล้าขยับตัว เรียบร้อย
噂の
ไม่มา
つかん。
ทีนึง อึบ อึบหน่อย ไม่อยากอับอายจนกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิ
のような立派な
สเน็กจ้า สุดท้ายแล้วฮะ 3 ใบ ไป ทิ้ง
正義の自転車乗り
โมเมง
無面ライダー
ต่อ
タンクトップタイガー参上。
สุดท้ายฮะ ไม่มาฮะ ไปดูซิว่าซื้ออะไรได้เพิ่มป่ะ มาเก็ต แล้วจะเดินทำไมเนี่ย โซนรายวันนี้ อ๋อ เพชรหมดแล้ว เพชรหมดแล้วนะ น้องโคโทริ จะเลิกไหมเนี่ย ขอโทษนะ สุ่มไม่ได้ ใช้ได้โซนิกมา ไป จบคลิปนี้กันดีกว่าฮะ แล้วคลิปหน้านะฮะ จะเป็นคลิปรีวิวทีมที่ผมวางไว้ตั้งแต่ที่เริ่ม น่าจะใช่นะฮะ น่าจะตั้งแต่เริ่มเล่นเกมเลยก็คือทีมในฝันของผม EP 1 นะฮะ EP 1 เดี๋ยวมี EP 2 ต่อแน่นอน EP <laughs> 1 ยังไม่ on air เลย EP 2 ประกาศ EP 2 แล้ว โอเคฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ sub จะ 5,000 sub แล้ว กดไลค์ กด sub ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ